เป็นเรื่องแล้วสิครับทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจ้าหมีต่อตอปิโดและเบนดี้ถูกจับขึ้นศาล
เออเดี๋ยวก็โดนโทษเพิ่มหรอก
แล้วเจ้า Skibidi ตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ล่ะเนี่ยเรื่องนี้จบลงเช่นไรไปร่วมหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับ
อ่ามันยังไม่สุกเลยอ่ะรอไปก่อนนะพวกเอง
เอาน้ำมันราดไหมล่ะ ถ้ามันยังไม่สุกอ่ะน้ำมันราดไหม
ใจเย็นๆนะเอาน้ำมันราดเดี๋ยวก็ไหม้กันหมดหรอกเออเจ้าหมี
เนี่ยลองดูเจิมๆนิดนึงเนี่ยเชื่อฉันดิมันจะได้ไม่ไหม้เกรียมๆนิดนึงไงเออ
ไม่เอาเดี๋ยวมันไหม้เกินไปเจ้าหมีดิฮะ
นี่ไง นี่ไง โอ้โหอะไรเนี่ยน้ำมันนิดเดียวเองนี่เนี่ยแค่แค่น้ำมันนิดเดียวเองเนี่ยราดๆไปก่อนเนี่ย
อ่ะโอ้โหเดี๋ยวนี่เบนดี้ฝากดูเจ้าหมีด้วยนะเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
ทำไมต้องดูฉันอะอะไรแค่นี้ไม่ไว้ใจกันเลยโหดูเดี๋ยวไปเลยไปเข้าห้องน้ำไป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 
อ่า อ๋อ อะไรเนี่ยอ่ะ
ไปเลยไปไปไปเอนดี้ย่างเนื้อเกรียมยังเนี่ยโอ้โหไฟมันไม่แรงแล้วเมื่อไหร่มันจะสุกอะกินเป็นชาติมึงมั้งเราพวกเนี้ยฮะไม่เล้าใจเลยอะไรเนี่ยมาถอยดิเป็นดี้ถอยไปก่อนเดี๋ยวฉันจะย่างให้ดูนี่เนี่ยจุดไฟย่างเลยนี่เป็นไง เนี่ยแค่เนี้ยรอแป๊บเดียวสิบวินาทีก็เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเนื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อเกรียมๆเลยเนี่ยนี่เป็นไงฮะไอ้ไอ้ ไอ้ทำไมทำไมไฟมันลุกไวจังอะว้ายว้ายไฟไหม้เป็นที่ไฟไหม้หนีกันเร็วเป็นที่ไฟไหม้ไฟไหม้
Oh my god.
เออใครเผาบ้านฉันเนี่ยเฮ้ยทำไมทำไมมันร้อนๆเนี่ย
ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้
เฮ้ย โอ้
โอ้โห
ยไฟไหม้หมดแล้วไฟไหม้หมดแล้วใครก็ได้ช่วยฉันที
ไม่ทั้งหมู่บ้าน ใครจุดไฟมาช่วยกันหน่อยแล้วช่วยกันดับดับสิดับดับดับบ้านยังผ่อนไม่หมดไม่มีประกันด้วยดับดับโอ้โห
โน ไปแล้วพนักงานดับเพลิงพนักงานดับเพลิง เอาน้ำมาดับสิ
ใครจุดไฟเนี่ย อยู่ไม่ได้แล้
ไปแล้ว
ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ่ะ
อ้า อ้า
อ๋อโอ้
อ้าช่วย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 
โอ้ โอ้ยอะไรเนี่ย
ฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่เกี่ยว
ใครทำไฟไหม้เนี่ย
ฉันฉันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวฉันไม่เกี่ยว
อ่ะ อ่ะ นี่
ฉันไม่เกี่ยวนะ
แกใช่ไหมเจ้าหมีฮะ
ไม่ใช่เบนดี้ต่างหากอะเบนดี้มันจุดไฟเนี่ยฉันถือน้ำมันเฉยๆเห็นไหมเนี่ยฉันถือน้ำมันฮะไม่ใช่ฉันนะจะจะตอปิโดไม่ใช่
อ๋อเบนดี้ว่าไงเนี่ย อ๋อ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกราดน้ำมันเหรอ
จะ
ฮะ
ฮะฮะฮะ
โอ้โอ้เอา
เอาเหตุด่วนเหตุด่วนเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไร
ไม่ใช่
เอาเอา
ขึ้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาดับเพลิงดับเพลิงดับเพลิง
เอานั่นไง นั่นไง
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมอ่ะไม่ใช่ผม
เอาลงพื้นที่ลงพื้นที่เร็ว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 ลงพื้นที่เร็วเร็วไวไว
ไฟไหม
ไม่ใช่ผมไม่ใช่
ทำการไวนู่นห้ลังนู่น
โอ้ลามไปบ้านอื่นแล้วอ่ะเจ้า
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมไม่ได้
ดับเพลิงดับเพลิงเร็วดับ
หมี
ทำไม่เบนดี้เบนดี้มันทำเขาคุณตำรวจมันจับเบนดี้ไป
เพลิง โอ้
อะไรเนี่ย
เลย เบนดี้มันทำเบนดี้มันทำ
บ้านฉันโอ้
เบนดี้มันท
นะคุณ
โอ้
ำ
คุณอยู่ที่เกิดเหตุใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ผมฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
ผมแม่ผมแค่ย่างบาร์บีคิวเบนดี้มันจุดไฟเผาอย่างเดียวเลยอะจับมันไปเลยเนี่ยไอเนี่ยไอตัวนี้ตัวนี้เลย
อ่าฮะ
บ้านหลังนู้นผมดับเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือบ้านเจ้าตัวเลยครับ
ไอ้
ฝากผู้กองเคลียร์ด้วยครับ
รีบดับเลยรีบดับรีบดับแล้วเนี่ย
อ๋อ งั้นฝากจัดการด้วยแล้วกันเดี๋ยวนะคุณอยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมคุณหมี
ใช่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 อยู่ในเหตุการณ์หลักฐานคามือเบนดี้เลย
คุณบอกว่าคุณย่างบาร์บีคิวกินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เบนดี้มันจุดไฟมันย่างบาร์บีคิวเนี่ยหลักฐานคามือมันเลยดูดีใจป่ะ
นี่
แล้ว
แล้วผมต้องเชื่อใครเดี๋ยวตอนนี้ผมงงไปหมดแล้วเอาเป็นว่าเผาผัก
แต่แกถือน้ำมันอยู่นะ
ใช่เหรอเออ
ทำไมพวกแกไม่เข้าข้างแกกันเลยอ่ะฮะ
ฮะ โอ้โหหลักฐานคามือเลยไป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 ขึ้นรถไปไปเลย
อ้าวไป ไป
ผู้กองผู้กองเอ่อเจ้าหมีไปก่อเรื่องอะไรมาไหนบอกผมมาสิ
อ่า
เขาวางเพลิงบ้านฝ่ายตรงข้ามครับต้นเหตุเกิดมาจากการที่เขาทำบาร์บีคิวแล้วไฟลามทางผู้เสียหายได้แจ้งความมาแล้วครับ
ไอ้ผมไม่ได้วางไม่ได้วาง ไอ้เป็นดี้ต่างหาก
ใช่ครับใช่ครับคุณต้องให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยนะครับเขาจุดไฟ
อืมว่ามาดิ
ไอ้
มาแล้วไฟมาลามบ้านผมผมกำลังดูหนังอยู่ดีๆอ่ะ
นี่ถึงขั้นเผาไฟใส่บ้านคนอื่นเลยเหรอตัวตี้ขนาดนี้ต้องมีผู้ปกครองเบิกตัวผู้ปกครองของเจ้าหมีมาสิ
ผมไม่ถึง
อ๋อ
ไม่มีผู้ปกครองอ่ะหมีโตแล้วมันรู้แล้ว
เหยียบไปเลยเจ้าหมีศาล
เออผู้
โอ้โห
ที่เคารพครับพวกเราเอ่อตั้งบาร์บีคิวกันอยู่แล้วเจ้าหมีมันก็ราดน้ำมันใส่ไฟ
ปกครอง เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
พูดอย่างนี้หมีก็ว้าวุ่นเลยทีเดียวอ่ะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว นายจะไปโทษหมีตัวเล็กๆอย่างนี้ไม่ได้นายเป็นผู้ปกครองแท้ๆทำไมถึงไม่ดูแลอืม
เอาเอา เอา
ถูกต้องทำไมแกไม่ดูแลฉันนะ
นี่เจ้าหมีแก
คุณบกพร่องในหน้าที่ครับ
เงียบไปเลย
ว้าย สถานที่เคารพครับผู้ปกครองอ่ะผู้ใหญ่ทำลายร่างกายเด็ก
อืม อืมแต่ว่ารอบเนี้ยฉันจะจำ คุกแก
Oh my god.
เหรอ
แล้วก็เจ้าหมีแล้วก็เจ้าตัวดำๆนั่นทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปี
เอา
ว้า
เท่านั้น
เอา
ไม่
เออเดี๋ยวก่อนครับท่าน
ผมไม่ได้ทำผิดผมไม่ได้ทำผิด
เออท่าน
เออว่ามา
พอดีมีรายงานมาครับ
อืมหลุดมาอีกแล้วเหรอเจ้านักโทษคนนั้นเออ
ใช่ครับผมผมมีความคิดดีๆครับท่าน
เออว่ามา
เออ
แกเป็นจิ้งจกเหรอแกเป็นตะไบหรืออะไรใช่ไหม
อะไรนะฟังด้วย
ทำนี่เลยครับท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันโต๊ะของศาลนะแกมายืนตรงนี้ผู้ปกครอง
ไอ้ขอฟังด้วยไม่ได้หรือไง
อ่ะจับ จับผู้
นี่
อ่ะ
ปกครองมา
เจ้าหมี
โธ่
ก่อนเลยผู้หมวดจับผู้ปกครองมาก่อนเลย
แกลงมาสิ เออเดี๋ยวก็โดนโทษเพิ่มหรอกเออ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวเมืองเนี่ยฉันจะให้นายกเทศมนตรีไปชดใช้ค่าเสียหายไฟไหม้ให้แต่ว่าฉันมีข้อแม้แกสามคนเท่านั้นรับไหม
ไม่รับ
อะไรอ่ะยังไม่พูดเลยอ่ะอ๋อ
โอเคจับติดคุก
ไม่เอาไม่อยากติดคุกอะ
ไม่เอาไม่เอาฉันไม่อยากติดคุกอ่ะรับก็ได
รับก็ได้รับก็ได้ รับก็ได้้
นายรู้จักพวกตัวโถส้วมอะไรฉันไม่รู้จักหรอกแต่เมื่อกี้ผู้หมวดเขารายงานมาว่านอกเมืองเนี่ยมันมีเจ้านักโทษที่ตัวเป็นโถส้วมพวกนายต้องไปจับมาให้ฉันให้ได้แล้วฉันจะให้นายกเทศมนตรีเคลียร์ค่าเสียหายทั้งหมดและพวกนายจะพ้นโทษทั้งหมดโอเคไหม
เราจะไม่ติดคุกแล้วใช่ไหม
ว้าว
ใช่เดี๋ยวฉันจะให้ผู้หมวดเนี่ยเบิกเฮลิคอปเตอร์ให้แล้วก็จะส่งพวกแกออกไปนอกเมืองแต่ภารกิจของพวกแกต้องไปจับเจ้า Skibidi อะไรดีๆใช่ไหมถูกไหมผู้หมวด
อ๋อใช่ครับใช่ครับท่านใช่ครับ
เออเออไปไปไปเบิกคอปเตอร์ให้ไปเบิกคอปเตอร์ก่อนไปแกออกไปก่อนเลยผู้หมวด
อ๋อได้ครับได้ครับ
เออ อ่าโอเคเดี๋ยวตอนเนี้ยพวกฉันจะไปเตรียมเฮลิคอปเตอร์แล้วส่งพวกแกสามคนไปทำภารกิจแล้วเดี๋ยวในเมืองของเราฉันจะให้นายกเทศมนตรีจัดการทั้งหมด
นี่แล้วเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยเนี่ย
เอาละทุกคนตามผมมาทางนี้เลยครับ
มา อ่ะ
ฮออยู่
อ่ะ
ไปทำ
ตรงนี้แล้ว
ไปไหน
ภารกิจไปทำภารกิจเย
อ่ะ
ตรงนี้เลยค้รับ
ไปไหนฮะโอ้โห
ฮะ
นี่คือฮอจะไปส่งพวกคุณยังเป้าหมายครับผม
ว้าว
พร้อมแล้วครับผู้หมวดหอพร้อมสำหรับเจ้าหมีแล้วก็ทีมต่อตอร์ปิโดได้เรียบร้อยนะครับผู้หมวด
โอ้โห โอ้
โอเคงั้นผมฝากพวกคุณด้วยแล้วกันเนาะ
สุดยอดเลยได้เลยเดี๋ยวขึ้น
แต่ว่า
เชิญครับ
ไปเองเอาหมีขับหมีขับ
อ๋อฉันขับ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 เอา
หมีขับเร็ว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 เร็
แล้วฉันนั่งไหนอ่ะ
ดีจังเร็ว
เออของคุณต่อนั่งนั่งตรงนี้เลยครับ
แกเหรอแกนั่งข้างนอก
งะ
ตรงเหล็กตรงนี้เลยครับนั่งได้เลย
นั่งข้างนอกเนี่ยนะอ๋อโอ้โหแล้วมันจะไม่
อ่ะ
บินไปเลยเบนดี้
อันตรายเหรอคุณตำรวจ
โอ้ยแม่อันตรายแล้วครับเชื่อใจผม
เราไว้ใจให้หมีขับเครื่องบินจริงๆเหรอครับ
ไม่
ไว้ใจได้
ได้ ได้แหละมั้ง
งะนั่งนี่จะดีเหรอเนี่ยอ๋อ
ดีแล้วเนี่ยตรงนั้นเลยเดี๋ยวฉันขับเอง
โอ้ ดีแล้วครับดีแล้วนั่งตรงนั้นเหมาะกับคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวจะไปแล้วนะ ไปแล้ว
อ้าว ไม่เดี๋ยวคุณตำรวจ
ขอให้พวกคุณโชคดี
นี่ปืนปืนปืน
ไม
มีชัยครับผม
ปืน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 ่ปืน
โอ้ my god ผู้
เออ เจ้าหมี
ปืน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 
กองหมีขับเครื่องบินผมเพิ่งเห็นเนี่ยครับ
ไปได้ไปได้ไปได้อยู่แล้ว
โอ้เจ้าหมีแกขับดีๆนะ
ปืนปืนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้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 
ไปแล้วไป
โอ้
โอ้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 
แล้วไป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 แล้ว
โอ้ ว้า
เรียบร้อยเละเป็นโกโก้คัน
เบิกลำใหม่เถอะครับผู้กอง
แต่ก่อนอื่นพาเจ้าหมอนี่ไปโรงพยาบาลก่อนนะ ผมเบิกลำใหม่ให้แล้วครับที่ดีละรอบเนี้ยพังอีกไม่มีตังค์ซื้อให้ละ
อ่า
อ่าลำใหม่ลำ
ไปไปเลยไปเลยเร็ว
เชิญ
ใหม่
เร็วรีบขึ้นมาเร็ว
ครับเชิญเชิญเชิญ
อ่ะแล้วฉัน
อ้าวขึ้น
แก
นั่งไหน
ยังไงล่ะเนี่ย
แก
อ่ะ
นั่งหัวจมูกมันน่ะเดี๋ยวรีบขึ้นไปนั่งเลยนั่นแหละ
อ่ะ ฮะตรงนี้เนี่ยนะ
โอ้โห นั่นแหละแจ๋ว
ใช่
อ๋อแกขับดีๆ
บินไปแล้วบิน
ขอให้
นะเจ้า
บิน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 
โชคดี
หมี
บินบินบิน
มีชัยนะครับทุกคนบ๊าย
บินบินบิน
โอ้โห
บาย
บิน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 
โชคดีอะไรอ่ะนอนตายไปแล้วคนนึงเนี่ย ว้าวไปแล้
บินไปแล้ ว
ว
ไปแล้วบึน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 บู บูไปเลย
ว้าวตรงนี้ใช่ไหม
บึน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 นี่แน่ค่อยๆบินูนี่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 
อ๋อด ดูจอจอจอ อากาศเย็นเป็นบ้าเลยเจ้าหมีข้างบนเนี่ยแต่ฉันก็ไม่ได้อยากจะนั่งข้างหน้านะลงมาเนี่ยเหรอที่นี่นะที่มี Skibidi เหรอแน่ใจเหรอเบนดี้ที่ดู
เนี่ยถึงแล้ว
จี พี เอส อะตรงนี้เหรอโอ้ยแต่วันเนี้ยเจ้าหมีแกขับดีมากเลยลำที่สองเนี่ย
ไม่ดีได้ไงอ่ะเรียนคู่มือมาแล้วบอกไว้ก่อนเลย
อ่ะ โห แต่ได้ข่าวว่าลำแรกพัง
อะไรฮะบอกไว้ก่อนที่เนี่ยเครื่องลำเนี้ยมันมีเครื่องบินแบบอัตโนมัติด้วยบอกไว้ก่อน
อ่าฮะ อ่าแล้วเราต้องไปไหนต่อเนี่ย อ๋อทางนี้หรือเปล่าเนี่ยที่มี Skibidi นักโทษอ่ะ
แกนำทางแกไม่รู้ทางอีกเหรอฮะเจ้าต่อตอปิโด
ฮะ ก็เขามอบหมายให้มาทำภารกิจจับกุมเจ้า Skibidi นักโทษนี่นาฮะ
กุมอะไรอ่ะแทนที่เราจะไปปล่อย Skibidi
เอาอะไรเล่าถ้าเกิดเราไม่ทำภารกิจแล้วก็ติดคุกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปีเลยนะฮะ
จะไปกลัวทำไมอ่ะให้ติดคุกเลยอ่ะติดคุกแล้วก็แหกมาได้อยู่ทุกทีไม่ใช่หรือไงฮะ
โอ้ย เออเอ๊ะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆเฮ้ย
อะไรฮะอะไรแวบๆอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเจ้าหมี นี่มันกล่องสมบัตินี่นา
นี่มันกล่องส้มบัติโหมันน่าจะมีเพชรแน่เลยดูดิกล่องทองด้วยดูดิ
โอ เออเจ้าหมีแกลองเปิดดูซิว่าข้างในมีอะไร เออ
ให้เปิดเหรอได้เลยเปิดเปิดไงอ่ะเปิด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 
ใช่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 เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย
เปิดเปิด
เอ้
เจ้าหมี
เปิด มี
ย
เฮ้ย
กุญแจไหมอ่ะไม่มีกุญแจอะไร
เอ๊ะ
เฮ้ยกลับแล้วสินะ
ฮะ ฮะ
โว้ อะไรเนี่ย
แล้วมันตัวอะไรอ่ะ
มีคนสั่งมาจับไปฉันใช่ไหมล่ะ
ไม่มีคนสั่งมาจับแกไม่ใช่ฉัน
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยอย่าอย่าบอกนะว่านี่คือเจ้าสกิบิดี้นักโทษ
Skibidi นักโทษไม่ใช่ว่า Skibidi นักโทษนี่เฮ้ยดูดิมีแต่โจรล้อมไปหมดเลยเจ้าต่อตอปิโดล้อมทั้งเขาเลยอะ
ฮะ ใช่
พวกแกไม่รอดแน่
ใช่
พวกฉันได้ยินสัญญาณก็เลยรีบมา จะส่งมากี่ร้อยคนพัน
เจ้าหมี
เราทำยังไงกันดีอะ
คนก็ยังมามูกับมูกับสมบัติอยู่ดีนั่นนะ
เราจะโดนจับแล้วจะต่อตอปิโด
แก
พวกแกทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าทุกคนที่โดนส่งมาจะต้องไปเป็นทาสของฉันยังไงล่ะ
ว้าไม
ใช่ครับลูกพี่ใช่ใช่ใช่
่
จับมันเลยลูกพี่
ว้า อะไรเนี่ย
อ้า
สกิบิดี้ทุกคน ดูของฉันให้ดีนี่แน่
ว้าว้า
ว้า
ไม
นายมาตี
่
ย
ลูกของทำไมเนี่ย
มันตีพวกเดียวกันเองด้วย
เขาเรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดูไม่ได้เรียกว่าตีพวกเดียวกัน
ไม่ อ๋อทำไมฉันต้องมาทำงานอย่างนี้ด้วยเนี่ยอ๋อ
ไอ้
อ๋อ
อาจารย์ทำอะไรเนี่ยเบนดี้ขุดเจอยัง
อ๋อ ดูสิถูกใช้เป็นทาสเลยเจ้าหมี
นี่เจ้าต่อตอปิโด มานี่หน่อยนี่ฉันมีอันนี้ด้วย
ฮะ เออเดี๋ยวแกเอาโปเกบอลมาทำไม
เอาก็เอามาจับ Skibidi ไม่มีอะไรทำเนี่ยมันน่าทำงานน่าเบื่อจะตายเอามาจับ Skibidi เล่นดีกว่าป่ะ
เฮ้ยลองจับเจ้าตัวนั้นสิ
ตัวนู้นนะนะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ลองจับตัวนี้สิ
ตัวนั้น ตัวเนี้ยนะ
ใช่ใช่ ปึ๊บ
นี่แน
ฮะ
่
อ้าว
อะไรเฮ้ยปาอะไรมาเล่นเล่นเหรอ
เออ
ไปทำงานให้ไวอยากโดนคุกไหม
ระเบิดก็ได้โถ
เอา
เจ๊งเลยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเหอะ
คนนี้เป็นลมไปแล้วเออ
อ้ามงาน
คือฉันฉันปวดฉี่อ่ะ
รีบเปล่า
รีบมากเลยอ่ะฉี่จะลาดอยู่แล้วอ่ะ
ปวดหนักปวดเบาอ่ะ
เออหนักมากเลย
เอ้ยพวกเรานักโทษปวดขี้ว่ะเดี๋ยวพานักโทษไปขี้ก่อนนะเดี๋ยวมา พานักโทษไปขี้ก่อนนักโทษปวดขี้ไว้พวกเรา
ผมบอกต้องไปขี้โอ้ยขี้แตกขี้แตกวาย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 ขี้แตก
นักโทษปวดขี้ปวดขี้ไงปวดขี้
วายขี้แตกขี้แตกแน่เลยวาย
ไปแล้วไปแล้วมาไปขี้เลย เร็วๆ
อะไรกันเนี่ย
วาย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 ขี้
นี่
พาไปขี้เดี๋ยวนี้แหละไป
แตก
วายขี้
แกต้องพูดเดียวกับฉันสิ
วายอึลาดอึลาดขี้ลาด
ขี้แตกไว้เวลาขี้แตก
เหม็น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 
เน่
เหม็นเหม็นเหม็นไป
อ่า
ทางไหนเนี่ยไกลเหลือเกินน่ะ
ทางนี้ไง เนี่ยทางนี้นี่ลงมา
ฮะ ฉันปวดแล้วอ่ะ
นี่ตรงนี้เนี่ยปลดทุกข์หนัก
ไม่ไหวแล้วอ่ะเออ
อย่ามางอแงได้ไหมรีบไปขี้เร็วๆไปนี่ทางนี้เอาเร็วๆเดี๋ยวรอเอาอย่าทำอะไรรีบทำเร็วๆ
หันไปตรงนู้นละกันอย่าแอบมองล่ะ
เออแม่มองหรอกรีบขี้ไปเถอะ
มันหันไปตรงนู้นจังหวะนี้แหละเรามาทางนี้ดีกว่าเอ้ยเชิบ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 นี่มันไม่รู้ตัวด้วยเราต้องไปช่วยเจ้าหมีกับเบนดี้ให้ได้ว่าแต่นี่มันห้องควบคุมอะไรเนี่ยเฮ้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์เราอย่างนี้เราเรียกเหล่าพันธมิตรมาช่วยดีกว่าเออเออเฮ้ย อึดอึดอึดชึบอะชึบอะชึบ
ทำไมผมมีปัญหาเยอะจังเลย
เอ้ย นี่นะ เรียบร้อยเป็นยังไงล่ะเราต้องเรียกเราพันธมิตรมาช่วยดีกว่าเฮ้ยเจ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 แจ้งระบุตำแหน่งปุ๊บเฮิบเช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 ิบต้องมาช่วยพวกเราให้ได้
เออขี้เสร็จยังเนี่ยขี้นานละเกินเอาเอาเฮ้ยขี้หายบรรลัยแล้วโอ้โหเป็นเรื่องแล้วไงไปหาเลยเฮ้ยโอ้ยตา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 ยเป็นเรื่องแล้วเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
เฮ้ยหลบ เฮ้ยนักโทษหายนักโทษหายแจ้งทุกคนเลยเร็วนักโทษหาย
นักโทษหายแย่แล้ว
โอ้ยทุกคน
บอส
แย่แล้ว
หายเหรอเฮ้ยขี้ไปไหน
บอสครับ
อ๋อขี้ไปไหน
เออ
เหรอ
เออนักนักโทษหายครับบอส
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออนักโทษหายเพื่อนในตัวเนี้ยครับบอส
อะไร
อะไรฉันอ่ะ
เพิ่งเพิ่งมาใหม่นี่หายไปแล้วมันหายไปได้ยังไงฮะ
ผมไม่รู้ครับบอสผมก็อยู่กับบอสนี่แหละครับ
ใช่หายไปได้ไง
บอสบอกว่า
ขี้หายไปไหนแกต้องรับผิดชอบเลยแกเอาไปคนเอามันไปอะเพื่อน
เฮ้ยขี้หายไปไหนอ่ะ
โอ้ยขี้
โอ้ย
ขอโทษได้ไหม
หาย
ขี้หายไปไหนอ่ะขี้ขี้หายไปไหน
ล่ะที่ขี้หายหาไม่เจอ
ขี้หาย
ขี้หายไปไหน
เป็นพวกแกคนเดียวเลยเห็นไหมเนี่ยไอ้ขี้มันหายแล้วเนี่ย
ขี้หาย บอสครับ
เฮ้ยพวกแกต้องรับผิดชอบเฮ้ยอะไรอีกอะฮะ
บอส เออตอนนี้
ว่าไง
อะไรมาบังฉันทำไมอ่ะขี้ไปไหนอ่ะขี้อ่ะ
ตอนนี้มีข้าศึก ขี้ขี้ขี้ไข่อะไรเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเออบอสครับตอนนี้มีข้าศึกกำลังบุกมาทางทิศหกนาฬิกาครับมา
อะไรคือไอ้ขี้เนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่
กันตัวมันเริ่มเลยครับบอส
อยู่หน้าด่านแล้วบอกไว้ก่อนเลย
บอกมันไปว่าไม่ตื่นหกโมงใครเขาตื่นกันเราก็ตื่นบ่ายไปบอกมันไม่ต้องมา
กินยาถ่ายพยาธิมาด้วย
เออกินกันทีขี้แตกอะไรเนี่ยโอ้โหจะใช้เวลาไหมเนี่ยเออตอนนี้
ใครบินมา
ขี้จะแตกไอ้ไม่ใช่บอสศัตรูบุกครับบอส
ประตูบินมาเหรอประตูก็เปิดไปเลย
ใช่ครับประตูบินมาตีหัวอะไรอะบอสมันใช้เวลาตลกไหมเนี่ยเออบอสบอสครับข้างข้างหลังครับบอสบอสบอสข้างข้างข้างหลัง
อะไรกันอีกเนี่ยวิ
ข้างหลังอะญาติฝ่ายไหนเรามาครับบอส
โอ้ย พันธมิตรเสียงภาษา
อ่าฮ่า
อ้าว
อะ
โอ้ครูเบาหกสิบปะเนี่ยฮะ
อะอะไรนะ
นี่แกยืนต้นลมเนี่ยคนอื่นเขาจะตายหมดเลยนะบอกไว้ก่อนเลย
เหม็นเหม็นมากเลยครับโอ้ย
อะ เดี๋ยวนะ
ล้างปะเนี่ยถามจริง
เหม็นอ่ะเหม็นเหม็น
ฉันอุตส่าห์มาช่วยแล้วนะยังไงฉันก็คือฮีโร่ในรอบนี้แหละฮ่าฮ่า
ฮีโร่อะไรเหม็นขนาดนี้เนี่ยโอ้ยไปไป
โอ้
ไอ้เหม็น
โอ้ยเก็บก้นก่อนได้ไหม
ยขี้ล้าง ปะเนี่ยถามจริง
จัดการเลยนี่เจอ
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
ตีนะ
อย่าเข้ามาจับอย่าลูกน้องฉันเฮ้ยโอ้ยลูกน้องฉัน
จัดการมันมา ทุกคนตายหมดเลยไม่แล้วนักโทษเขาตายแล้วเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่โดนไปซะ
บ๊อบบี้บ๊อบบี้ตื่นขึ้นมาแล้วเลยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หัวหน้าเราไปแล้วเฮ้ยโอ้
เฮ้ย เอ้า ไม่ขึ้นไม่
ย
ไฟร้อนแรง
ขึ้นเร็วเร็ว เย้
นี่แต่จอนนี่เพื่อนฉันน่ะคือกอง
เย
เบอ
ปราบเลยนะเจ้าหมี
เย
ผมสรร้เสริญไอ้ขี้
ฮะ เราในที่สุดเราจะพ้นโทษแล้วใช่ไหมอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ต่อให้พวกนายจะบาปหนาขนาดไหนแต่ว่าในบทซูเปอร์ฮีโร่พวกนายก็อืมก็ไม่ได้ดีหรอกแต่ก็โทษ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปีฉันขอขังพวกนายในบ้านแค่หนึ่งวันละกันนะจะได้ไม่ไปรบกวนเพื่อนบ้าน
ฮะ
เย้
เขานะ
ขังในบ้านหนึ่งวันเย้
เย้
เย้เย้เย้แต่แต่
เราพ้นโทษแล้วเย้
เย้แต่เบนดี้อะเบนดี้เบนดี้ตายขอ้ค่าทำขวัญหน่อยได้ไหม
เออเบดี
แกรู้ไหมแกทำบ้านชาวบ้านไฟไหม้มาขอค่าทำขวัญสภาพเนี้ยไม่ซ้ำกับบุญแล้ว
เอ๊ะเราเบน
เออ
เป็นแค่ทรชนยังมีสิทธิ์บังอาจเลยมาเบิกตังค์ฮะ
ดี้เสียเลยนะเบนดี้ตายอ่ะ
มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้นแหละ
ก็ ขอค่าทำศพไม่ได้หรอถ้าต่อจะไปโดนเราต้องจ่ายค่าทำศพเลยนะ
ดีเจ้าหมี เราไม่ต้องขออะไรมากอะแค่พ้นโทษก็บุญหัวแล้ว
พวกนายมีเวลากลับบ้านแค่สิบนาทีเท่านั้นแล้วพวกนายจะกลับยังไงเอาศพเพื่อนพวกนายไปด้วยนะ
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวคุณยายมารับ
เออ เออ
คุณยายไหนของพวกนายนะฮะ
คุณยายมายัง
คุณยายมารับหน่อย เย้ เย้ว้าว อ้าวอ้าวอ้าว
หลบทันหลบทันเกือบแล้วเกือบแล้วหลบทันโอ้ไปลูกจะต่อตะบิโดไปขึ้นรถดิรอ้อะไร
ขึ้นรถแล ว
ศาลครับ
เราเร็ว
ว้า
ผมขอ
โอ้ ไปแล้ว
ไป
ผมขอยกเลิกการ
ไป
เป็นแล้ว
ยกฟ้อง
ไปไปไป
โอ้สร้างเรื่องอีกแล้
ไป
ว
เบนดี้จะตกแล้วคุณยายขับดีๆดิไม่ได้นะ
คุณยายขับดีๆสิ
ยาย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 จะขับดีๆอ่ะ
ไปไปไป
ไป ไปสร้างเรื่องกันอีกแล้ว
ว้า
ไว
ย้
อุตส่าห์พ้นโทษมา
คนสุนัขตาย เอาเป็นที่ศพไหล